อร่อย
บะกุ๊ดเต๋ลุงหรอย นี่ของจริง นี่ผมร้านอาหารยกนิ้ว หรือยกนิ้วเนี่ย ได้ชิมก่อนใครๆ เลย ก่อนวางขายนะ แล้วบอกได้เลยว่าสูตรนี้อร่อยนะ นี่หมูเด้งๆ เลย เป็นขาหมู สูตรพิเศษ สูตรลุงหรอยเองนะ แล้วก็ได้กินก่อนแล้วบอกต่อได้เลย ตอนนี้เขายังไม่ได้เปิดร้านขายเนาะ แต่เขาขายออนไลน์ ใครยังไม่เคยสั่งหรือไม่เคยกิน ก็บอกให้ลองไปสั่งกิน แล้วราคาเขาขายราคาพิเศษด้วย ติดตามได้ที่อดิศรนะ หรือลุงหลอยนะ
ไม่
ที่เฟซบุ๊กลุงหลอยหรือคุณอดิศรนะ
นะ เหมือนของ
บอกได้คำเดียวว่าอร่อยแล้วต้องลอง
อร่อย อร่อย
ลองเลยนะ นี่ เจ๊ก็ได้ลองแล้ว
นะ